วัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี เอฟ ซี ช่องภูมิใจช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับ
มาพี่มาพี่
มาจอบแบบพี่น้อง
เอามาหอดเร็วแก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือห่าวแท้น้อแบ๊
เออ
แบ๊มานี่เนี่ย
เนี่ย
เพื่อนน่ะ ดีใจเหรอ อืมอืมเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ
ดีใจปลดปล่อย
เดี๋ยวออกจากกรงอ่ะ
ออกจากกรงดีใจ
โอ้
เออแตกแตกแตก
โอ้ยโอ้ย ปีนป่ายไปทั่วแล้ว
เข้ามาเด้อบ่เข้าบ่ได้กินเด้อเอาคุณ
อืม ได้ยินไหม
เอาคุณเฮ้ยเอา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 
ง่อยกินยัง
อืมกัดโอ้ยโอ้
ป๊าดมันอ้วนขึ้นแฮงอ้วนขึ้นแฮงอ่ะ กินอะไร พุ่นแหมอยู่ในกรงพุ่นแหมเอามันผสมบ่งาบักม่วง
บ่ฮู้รสชาติดอกสมขมกินหมด
ไปให้เขาไปกินอยู่ข้างในนั่น
มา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 เร็ว
เป็นตาซังคัก เอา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  <laughs> โอ้ยมันน่ะขึ้นตักไหม
อ้าวอ้าวเห็นบ่นี่อะไรนี่อะไร
อะไรอ่ะ แปรงขน
เขิมเลยเด้
แปรงขน จ๊ะเอ๋
อ้าวได้ที่เล่นแล้ว
จ๊ะเอ๋
มามาพี่มาพี่มามากันมามาเร็ว
ตอนเช้านะครับนะ
ทองทานพาน้องขึ้นคอกเลย
เออ เอ้ยอีตัวนี้ยิ่งอ้วนมึงในท้องไหมคุณนะ
เป็นสาวแล้ว
เป็นสาวแล้ว
หาให้น้องเป็นบ่าวก่อน
เอ้ย เออขนตัวนี้สวยเนี่ยอืมเพื่อนน่ะกินแม้แต่แซ่บแต่ว่า
เออเออ
เอ้ย พู้นน่ะ <laughs>
เออ เออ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 
ขี้อ้อนแรง อืม
อืมอืมอืมมาเร็วมายื่นสองขาเร็วอืมอืมไปไป
พู้นน่ะ
อืมอืมอืมสำรวจไปทัว
อืม
ไปขึ้นขึ้นไปเออมาลองทำเอ้ย
ได้ยินไหมน่ะ ไป
มาขึ้นไปเลยมา
โอ้ รู้จักความแรง เอิ้นขึ้นไปก็ขึ้น
ที่การเฝ้า
<laughs>
ชิแลนออกข้างนอก
รู้จักความอีหลีว่ะ อืม มันเชื่องกว่าเดิมมากเลยอะ
แมน
เชื่องแรง
ตะกี้เขาใกล้พอได้เลย
แม่น แต่กี้แล่นหนีตลอดเลย เข้ามาหายามใดนี่สิแล่นหนีตลอด
ได้เวลากินแล้ว
เออ น่ะ อันนี้คืออะไรอะ
อาหาร
หัวอาหาร เฮ้ย ดูนางหิว อืม อันนี้ให้รอบเดียวใช่ไหมครับ
เช้าเย็น
เช้าเย็นเหรอ
ใช่
ที่เป็นหัวอาหารนี่เหรอ
ใช่
โอ้ ส่ำพอล่ะแหม อุดมสมบูรณ์ สาว เธอสิไปนั่งผู้เดียวหยังสาว มานี่เร็ว มา มานี่เร็ว มา มานี่เร็ว โอ๊ย นี่เร็ว อืม บักโด้ ฉันไม่ได้เรียกเธอ บักขี้ดื้อนี่ ไปลงไปข้างล่างไป ฉันไม่ได้เอิ้นเธอดิโด ฉันไม่ได้เอิ้นเธอมา ฉันบ่ได้เอิ้นเธอมาเด้ เธอสิมากวนฉัน โอ๊ย เก้าอี้ตกแล้วเห็นบ่นั่นน่ะ เออ บักจอมป่วน มึงนี่เด้อบักโด้ อืม อยู่เฉยๆดู เออ นั่งลง นอนลง ดื้อแท้ แนะ เถียงอีก เอา เอา อืม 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 บ่ได้ตาฮักเลยเดะโด้ โอ๊ย
ไปสำรวจแล้วบักโดเฮ็ดหยังผิดมามื้อนี้
หือ
มื้อนี้มันไปเฮ็ดหยังผิดมา
ทำอะไรอ่ะ
มามันมาอซอแต่เช้าแล้ว
อืม
เหมือนเหมือนจะรู้ความผิดตัวเองอ่ะ
มึงแน่พุ่นน่ะพี่น้อง โอ๊ยโอ๊ย พุ่นน่ะ โอ๊ย อืม อืม เอาไป เอา พอแล้ว หืม ไปเฮ็ดหยังผิดมา ฮะ ไปเฮ็ดหยังผิดมา สารภาพมาเดี๋ยวนี้ ไปเฮ็ดหยังผิดมา โอ๊ย เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง จอมป่วน โด้